ในอดีตเคยมีไดโนเสาร์พ่นไฟอยู่บนโลกด้วย โยวัยรุ่นไทยแลนด์ทุกคนอยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมมีคำถามหนึ่งขึ้นมาในหัวจนกลายเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาในวันนี้ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ในตำนานชนิดหนึ่งซึ่งสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยมันก็คือมังกรนั่นเอง คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงมังกรเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินได้เห็นได้ผ่านตากันมาบ้าง ก็คือมังกรที่เราเคยเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะพ่นไฟได้เกือบทั้งหมดเลย ทีนี้เนี่ยผมก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือมันมีการดัดแปลงมาจากเรื่องอื่นกันแน่ ซึ่งพอผมเจาะลึกข้อมูลตำนานมังกรต่างๆทั่วโลกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ได้คำตอบขึ้นมาอย่างหนึ่งครับว่าตั้งแต่อดีตหลายสิบหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยคือมันยังไม่มีมนุษย์คนไหนเคยพบเจอกับหลักฐานที่ว่ามังกรมันจะพ่นไฟได้เลย เพราะเอาแค่หลักฐานที่ยืนยันการมีอยู่ของมังกรอย่างพวกฟอสซิลอะไรเหล่านี้คือปัจจุบันหรือแบบในช่วงอดีตของประวัติศาสตร์ของมนุษย์อ่ะคือเรายังไม่มีใครเคยเจอเลยเว้ยเพราะฉะนั้นตามหลักปัจจุบันเราก็ต้องยึดตามหลักฐานที่เจอนั่นก็คือมังกรที่แบบพ่นไฟได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะมีจริงอยู่บนโลกอะนะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีสัตว์ตัวไหนที่สามารถพ่นไฟได้เลยอยู่นะอ่าคือผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าตอนที่ผมหาข้อมูลไปอ่ะผมดันไปหลุดเจอข้อมูลตัวหนึ่งมาครับซึ่งข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจเพราะทฤษฎีนี้จะพูดถึงสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวหนึ่งที่สามารถพ่นไฟได้ซึ่งก็บอกเลยละกันว่ามันคือไดโนเสาร์นั่นแหละและไอไดโนเสาร์ตัวเนี้ยมันก็เคยมีชีวิตอยู่บนโลกเราเมื่อหลายสิบล้านปีก่อนด้วยซึ่งไอไดโนเสาร์ที่เขาคาดว่ามันน่าจะพ่นไฟได้เนี่ยเขาบอกว่ามันชื่อพาราซอโรโรปัสหรือไอไดโนเสาร์ที่มันยืนสองขา มีแขนเล็กๆแล้วก็มีหงอนบนหัวอ่าไอหงอนที่มันโค้งๆอ่ะไอตัวนั้นแหละครับ
เอาเฮ้ยจริงเหรอพี่แล้วมันพ่นไฟได้จริงเหรอครับ
อ่าอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะแพร่มทฤษฎีนี้ให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าทำไมถึงมีคนคิดว่าไอ้เจ้าพาราซอโลโลปัสเนี่ยมันถึงมีสิทธิ์ที่จะพ่นไฟได้นะเดี๋ยววันนี้ไปดูในข้อมูลพร้อมๆกันเลยครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมรบกวนนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะ ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อหลายสิบล้านปีก่อนต้องบอกว่าในยุคนั้นนะครับถือว่าเป็นยุคที่ไดโนเสาร์เนี่ยยึดครองโลกเลยก็ว่าได้และไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแบบขนาดตัวที่ใหญ่มากๆเลยมีหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์กินพืชคอยาวอย่างบรอนโตซอรัสไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์ที่ว่ายน้ำคล่องแคล่วแต่ตัวใหญ่อย่างสไปโรซอรัสก็มีหรือจะเป็นนักล่าแห่งป่าอย่างทีเร็กหรือไทโรโนซอรัสเนี่ยก็ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อหลายสิบล้านปีก่อนในยุคที่ไดโนเสาร์ยึดครองโลกเลยและตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่าจริงๆมันยังมีไดโนเสาร์พันธุ์อื่นๆอีกมากมายนะทั้งขนาดกลางและก็ขนาดเล็กอีกแบบนับไม่ถ้วนเลยที่ไม่ได้ยกตัวอย่างมาซึ่งบอกเลยว่าแต่ละชนิดนะครับก็จะมีจุดเด่นและก็จุดที่น่าสนใจที่แตกต่างกันออกไป แต่ผมจะบอกว่ามันจะมีไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่งฮะหรือว่าสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งนี่แหละที่มีคนคนหนึ่งครับเขาตั้งแนวคิดขึ้นมาว่าไอ้ไดโนเสาร์พันธุ์เนี้ยจะเป็นไดโนเสาร์ตัวเดียวบนโลกที่สามารถพ่นไฟก็เป็นได้ซึ่งพอมีคนพูดทฤษฎีนี้ขึ้นมามันเลยทำให้ไดโนเสาร์ตัวเนี้ยที่อาจจะไม่ได้โด่งดังไปทั่วโลกมีคนรู้จักเยอะแยะมากมายต้องทำให้คนทั่วโลกเนี่ยกลับหันมามองมันทันทีเลยครับซึ่งไดโนเสาร์สายพันธุ์นั้นมันมีชื่อว่าพาราซอโรโรพัสนั่นเองครับ
แล้วไอ้ไดโนเสาร์ตัวเนี้ยมันจะพ่นไฟได้ยังไงครับพี่
อ่าถามว่ามันน่าสนใจยังไงเหรอคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าโดยทั่วไปแล้วพาราซอโรโรปัสเนี่ยตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่ามันคือไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือในช่วงปลายยุคครีเทเชียสหรือประมาณสัก หกสิบห้า ล้านปีจนถึง เก้าสิบแปด ล้านปีก่อนนู่นเลยซึ่งไอตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันครับที่มันไม่เหมือนไดโนเสาร์ตัวอื่นเลยเนี่ยก็คือตัวของมันเองเนี่ยบนหัวมันจะมีหงอนที่ไดโนเสาร์ตัวอื่นมีไม่เหมือนมันเลยครับคือหงอนของพาราซอโรโรบัสเนี่ยคือปัจจุบันนะวิทยาศาสตร์ของเรายังแบบยืนยันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ามันเอาไว้ทำอะไรแต่มันก็มีหลายๆคนคิดทฤษฎีออกมาเยอะแยะมากมายว่าไอ้หงอนของเจ้าพาราซอโรโรบัสเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างบางคนก็บอกว่าหงอนของมันมีไว้ใช้ระบุเพศก็มีบางคนก็บอกว่าหงอนของมันเปรียบเสมือนโทรโข่งที่แบบเป็นเหมือนเครื่องส่งเสียงเรียกหาพวกมันก็มีเช่นกันหรือบางคนก็บอกว่าหงอนของมันเนี่ยสามารถกักเก็บอุณหภูมิให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งในช่วงหน้าหนาวก็มีเช่นกันครับแต่ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนมันก็ยังยืนยันได้ไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์และมันก็ยังมีทฤษฎีอีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเขามันด้วยซึ่งบอกเลยว่ามันจะมีอยู่หนึ่งทฤษฎีที่แปลกและไม่เหมือนทฤษฎีไหนๆที่ไดโนเสาร์ควรจะมีมาก่อนเลยแต่มันกลับมีคนเอาทฤษฎีนี้มายัดใส่พาราซอโรโลปัสอยู่ซึ่งทฤษฎีที่ว่านั้นก็คือมีคนเชื่อว่าเจ้าพาราซอโรโลปัสนี้มีเขาไว้พ่นไฟครับ <laughs>
มันพ่นไฟได้จริงๆเหรอครับพี่
อ่าใช่ครับพ่นไฟครับคือฟังแล้วมันอาจจะดูตลกนะแต่ลองฟังแนวคิดทฤษฎีของคนที่เขาคิดแบบนั้นก่อนละกันคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้ทฤษฎีที่ว่านี้เนี่ยมันถูกคิดขึ้นมาช่วงประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยคนที่ตั้งแนวคิดนี้ขึ้นมานะครับมีชื่อว่าดูอันทีกิสซึ่งเขาเนี่ยได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์พ่นไฟไว้ในหนังสือของเขาที่มีชื่อว่า Dinosaur by Design โดยเนื้อหาท่อนไดโนเสาร์พ่นไฟนี้เนี่ยเขาได้เขียนข้อมูลไว้ประมาณว่าพาราซอโรโรปัสนะครับคือไดโนเสาร์ที่สามารถพ่นไฟได้โดยส่วนหัวของมันที่เป็นจะงอยเนี่ยมันจะเป็นอวัยวะที่มีสารเคมีบางชนิดแยกกันอยู่ในแต่ละส่วนและเมื่อมันมีอันตรายและมันต้องการที่จะป้องกันตัวมันจะพ่นสารเหล่านั้นมาผสมกันในส่วนกลางของหงอนก่อนที่จะปล่อยออกมาซึ่งสารที่ผสมกันแล้วและปล่อยออกมาเมื่อมันกระทบกับออกซิเจนในอากาศมันเลยทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมานั่นเองครับไงแนวคิดนี้เจ๋งวะล่ะเอ อผมบอกตรงๆนะส่วนตัวผมที่ได้เจอแนวคิดนี้เข้าไปอ่ะตอนแรกผมรู้สึกว้าวมากเลยนะบอกตรงๆอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยแนวคิดนี้มันขาดหลักฐานสมทบคิดที่ทำให้มันสามารถทำแบบนี้ได้อยู่แบบเยอะพอสมควรเลยอ่ะผมเลยรู้สึกว่า หรือไอ้ดูแอนเนี่ยมันจะฟุ้งเป้าวะทีนี้ผมก็เลยลองไปดูหนังสือของดูแอนนะฮะเขาก็ได้เขียนข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ว่าความคิดของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดแบบสุยกุยแบบคิดมั่วๆขึ้นมานะแต่เขาอะตั้งทฤษฎีนี้มาจาก skill ของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันมีการปล่อยสารเคมีของเหลวออกมาที่สามารถทำความร้อนได้เกือบหนึ่งร้อยองศาเลยซึ่งชนิดของสัตว์ตัวที่ว่านี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Bombardier Beetle หรือบ้านเราอะจะเรียกว่าแมลงตดนั่นเองครับ
แล้วมันเกี่ยวกันยังไงเหรอครับพี่
คือถามแบบนี้เนี่ยก็ต้องตอบตามตรงเลยว่าคือทางของคุณดูแอนเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าไอ้ Bombardier Beetle หรือว่าไอ้แมลงตดตัวเนี้ยคือตัวมันอ่ะมันจะมี skill ติดตัวอย่างหนึ่งครับคือ skill ที่ว่านี้เนี่ยคือร่างกายของมันอ่ะภายในตัวมันจะมีอวัยวะที่สามารถกักเก็บสารเคมีสองตัวอยู่ซึ่งสารเคมีที่ว่านั้นก็คือไฮโดรควิโนนกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งไอสารสองตัวเนี้ยมันจะถูกผสมและปล่อยออกมาก็ต่อเมื่อแมลงตดหรือว่า Bombardier Beetle เนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีอันตรายเข้ามาถึงตัวมันปฏิกิริยาร่างกายของมันครับก็จะหลั่งสารตัวนี้ออกมาแล้วก็ผสมผสมผสมและปล่อยออกมาจากร่างกายของมันซึ่งว่ากันว่าไอสารที่ผสมระหว่างไฮโดรควิโนกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มาจากตัวของแมลงตดเนี่ยสารตัวนั้นที่ถูกหลั่งออกมามันมีอุณหภูมิสูงถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเลยครับแล้วด้วยทฤษฎีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับเลยทำให้ทางคุณดูแอนเนี่ยเขาเลยบอกว่าถ้าแมลงตัวเล็กๆอย่าง Bombardier Beetle ยังสามารถกักเก็บสารเคมีสองอย่างไว้ในร่างกายมันได้และสามารถนำมาผสมกันและปล่อยออกมาเพื่อป้องกันตัวเองได้แล้วทำไมพาราซอโรโรปัสถึงทำไม่ได้ล่ะทั้งๆที่มันมีอวัยวะที่ดูเหมือนว่าจะสามารถทำแบบนั้นได้ซึ่งก็คือหงอนมันนั่นแหละโอ้โห คือพอผมได้อ่านประโยคนี้เข้าไปผมก็แอบทึ่งเหมือนกันนะแล้วก็บอกเลยว่าตอนที่ผม search หาข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์พ่นไฟอะไรหัวข้อพวกนี้เนี่ยคือจะบอกว่ามันมีคนหลายๆคนน่ะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้วแนวคิดนี้เนี่ยก็ดังไม่ใช่เล่นๆเลยฮะแต่เมื่อมันมีแนวคิดใหม่ๆดังๆออกมามันก็จะมีหลายๆคนครับเอาแนวคิดเหล่านี้ไปถามพวกนักวิทยาศาสตร์นักบรรพชีวินวิทยากันว่าสรุปแล้วมันมีสิทธิ์เป็นแบบนี้ได้หรือเปล่ามันมีสิทธิ์เกิดขึ้นจริงหรือไม่ซึ่งคำตอบที่ได้มาจากนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักบรรพชีวินวิทยานั้นเขาได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวแนวคิดของไดโนเสาร์พ่นไฟไว้ว่าแนวคิดเรื่องไดโนเสาร์พ่นไฟได้ของพาราซอโรโรปัสนั้นอาจจะไม่เป็นความจริงครับ
แล้วสรุปมันคือยังไงล่ะครับพี่
คือทุกคนต้องลองฟังดีๆนะ ผมไม่ได้บอกว่าไม่เป็นความจริงนะ แต่ผมพูดว่าน่าจะไม่เป็นความจริง คือเข้าใจใช่ไหมว่าคำว่าน่าจะมันหมายความว่ายังไง คือมันก็มีทั้งอาจจะเป็นไปได้ที่ไดโนเสาร์อาจจะพ่นไฟได้ในอดีต แต่เรายังไม่เจอ หรือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่ไดโนเสาร์เนี่ยพ่นไฟได้เลย ก็ก็ก็มีสิทธิ์เช่นกัน แต่ต้องบอกว่าเนื่องด้วยหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เรื่องราวนี้มันเลยแอบเอียงไปทางฝั่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้มากกว่า คือนักวิทย์และนักบรรพชีวินวิทยาเนี่ยเขาได้บอกว่ากรณีเคสของพาราซอโรโรปัสที่ว่ากันว่าแบบมีหงอนไว้พ่นไฟนั้นเนี่ยที่มันไม่น่าจะเป็นความจริงได้นั่นก็เป็นเพราะว่าหลักฐานที่มีการค้นพบนั่นก็คือฟอสซิลของพาราซอโรโรปัสเนี่ยมันแทบจะเป็นฟอสซิลที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเอาง่ายๆว่ากระดูกทุกชิ้นน่ะที่เคยเป็นของตัวของมันน่ะปัจจุบันมนุษย์เราอ่ะน่าจะหาครบได้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระดูกตามร่างกาย หรือแม้กระทั่งกระดูกบนหงอนของมันเนี่ยก็เจอจนหมดแล้วด้วย แต่ต่อให้เจอฟอสซิลทั้งตัวมันแล้วก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบฟอสซิลส่วนไหนเลยที่บ่งบอกได้ว่าพาราซอโรปัสเนี่ยสามารถพ่นไฟได้เลย คือถ้าเกิดบอกว่ามันสามารถพ่นไฟได้จริงตามกรณีที่คุณดูแอนเนี่ยเขาพูดมา อย่างน้อยที่สุดในร่างกายของมัน จะต้องมีฟอสซิลอะไรบางอย่างที่ทนความร้อนหลงเหลืออยู่อย่างแน่นอน ต่อให้มันจะเป็นอวัยวะก็ตาม แต่ถ้าอวัยวะนั้นมันสามารถทนความร้อนได้ระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่น่าจะแหลกสลายไปพร้อมกับเลือดเนื้อร่างกายอ่ะมันก็ต้องหลงเหลือเป็นเป็นแบบเป็นซากบ้างแหละ แต่แบบตรงเนี้ยคือมันไม่มีใครเจอฟอสซิลที่สามารถบ่งบอกได้ว่าเจ้าตัวพาราซอโรโรปัสเนี่ยมันสามารถพ่นไฟได้เลยเว้ย ตรงเนี้ยมันเลยทำให้นักบรรพชีวินวิทยาเขาเลยเชื่อว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เจ้าตัวนี้สามารถพ่นไฟได้นั่นเอง และก็ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะ รวมถึงไดโนเสาร์ตัวอื่นด้วยเช่นกัน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีไดโนเสาร์ที่พ่นไฟได้อยู่ เพราะมันก็อาจจะมีซากของไดโนเสาร์ที่พ่นไฟได้อยู่ อยู่ลึกลงไปในชั้นดินอีกก็เป็นไปได้เช่นกัน คือมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้หมดเลย เพราะมันยังมีหลาย ๆ สิ่งที่โลกเราในปัจจุบันยังไม่ค้นพบจากโลกในอดีตมาก่อนอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เช่นกันในอนาคตว่าเราอาจจะเจอสิ่งเหล่านั้นก็เป็นได้ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของเจ้าหงอนของพาราซอโรโรปัสเนี่ยก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับที่มันจะพ่นไฟได้ และถ้าเกิดมองมุมกลับกันอ้าวแล้วหงอนอะมันเอาไว้ใช้อะไรล่ะ ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยคือมีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่ สาม อย่างตามที่นักวิทยาศาสตร์เลยก็คือ อาจจะบ่งบอกเรื่องของเพศ อาจจะใช้เป็นกระบอกเสียง หรืออาจจะสามารถกักเก็บอุณหภูมิที่สามารถทำให้ร่างกายมันอุ่นในช่วงหน้าหนาวได้ คือพวกเขาสามารถคิดได้แค่ สาม ทฤษฎีนี้เท่านั้น ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไปทางทฤษฎีไหนนะ เราก็ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หนึ่งอย่างที่สามารถบอกได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือเจ้าหงอนของพาราซอโรโรปัสนั้นไม่น่าจะเป็นแบบทฤษฎีของดูแอนที่พูดถึงว่ามันสามารถกักเก็บสารที่รวมตัวออกมา แล้วก็พอมันโดนอากาศมันก็กลายเป็นสะเก็ดไฟหรือว่าพ่นไฟได้นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็คือแนวคิดที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกออกมานะ ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากรู้ความคิดของเพื่อนๆเหมือนกันครับว่าเพื่อนๆที่ดูผมอยู่ตอนนี้คิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าในอดีตจะมีไดโนเสาร์ที่สามารถพ่นไฟได้อยู่จริง ๆ หรือมีแต่เราอาจจะยังไม่เจอ แต่ละคนคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าในวันนี้ได้เกิดคำพูดคำจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใด ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นไงรอติดตามนะจ๊ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย